แนะนำตัว ในการเลือกสมาชิกวุฒิสภานะครับ มีสองฉบับนะฮะ โดยข้อห้ามเนี่ย ตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกา ให้มีการเลือกสวมีผลใช้บังคับ จนถึงวันที่กกต.ประกาศผลเนี่ย ในข้อหนึ่งก็คือ ห้ามผู้สมัครหรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัครแนะนำตัว ในกรณี แนะนำตัวทางวิทยุโทรทัศน์นะครับวิทยุกระจายเสียงเคเบิลทีวี สื่อสิ่งพิมพ์รวมถึงการให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชน นักข่าว หรือสื่อโฆษณาซึ่งเผยแพร่ ผ่านบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลทำไม่ได้
แล้วทางกกตก็ห้ามที่จะ ให้ข้อมูลที่จะนำเสนอข่าวในแต่ละวันด้วย
เอ่อเขาห้ามเปิดเผยหนึ่งจำนวนผู้สมัครรายชื่อผู้สมัครในแต่ละกลุ่ม ไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเปิดเผย เพื่อป้องกันเรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องของจำนวนผู้สมัคร ของแต่ละกลุ่ม ก็หลังจากวันที่ยี่สิบสี่ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวกกต.ก็จะก็จะเปิดเผยชื่อผู้สมัครเองนะครับก็ไม่นาน ครับ